สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนีน่าก็มากับหัวข้อเด็กดัชนะคะเขาไปทำอะไรที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ ซึ่งข้อมูลในวันนี้เนี่ยนะคะนีน่าก็ได้ไปพบมาค่ะว่า ยูนิเซฟเนี่ยนะคะได้ยกย่องให้เด็กดัชเนี่ยเป็น เด็กที่มี happiest kid in the world เลยก็คือมีความสุขมากที่สุดเลยนะคะในปี 2013 ซึ่งหนังสือข้อมูลที่น่าได้มาในวันนี้นะคะก็มาจากหนังสือเรื่อง The Happiest Kid in the World นะคะเรื่องนี้ เลยเขาก็ได้ พูดไว้หลากหลายประเด็นเลยนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะนีน่าก็หยิบยกบางประเด็นที่น่ารู้สึกค่อนข้างประทับใจนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วย มาเป็นประโยคสั้นๆนะคะว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรกันแล้วก็นีน่าก็จะอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่า นอกจาก มุมมองที่เขาพูดถ่ายทอดมาในหนังสือแล้วเนี่ยมันยังมีความเกี่ยวข้องอะไรกับข้อมูลที่น่าได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กด้วยนะคะ ถ้านีน่าถามทุกคนว่า ถ้าพูดถึงโรงเรียนอนุบาลเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยจะนึกถึงอะไรคะในปัจจุบันนี้ เราส่งเด็กๆไปโรงเรียนอนุบาลทำไมคะ เราเห็นภาพอะไรเราเห็นภาพโต๊ะเรียนไหมเราเห็นภาพการเขียนหนังสือเยอะๆหรือเปล่าหรือว่าเราเห็นภาพการที่เด็กๆจะต้องฝึกอ่านเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะไปสอบเข้าป.1 โรงเรียนดีๆในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะ เป็นหนังสือที่ถูกเขียนโดยคุณแม่สองท่านนะคะท่านหนึ่งเป็นชาวอเมริกันแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นชาวอังกฤษเนี่ย แล้วก็เขาทั้งสองคนนะคะก็มี perception ว่า เขาเนี่ยต้องการจะส่งคือคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนคงจะมีความปรารถนาดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่า วิธีการส่งความปรารถนาดีของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยที่เขาเคยมีก็คือ เขาต้องการจะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุด แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกนะคะซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยคือความปรารถนาดีเนี่ยมีเหมือนเดิมแต่ว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยทำให้คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยเกิดความเครียดมากต้องทำอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองก็ทำเยอะอยู่แล้วแล้วก็เกิดความเครียดในการเลี้ยงลูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเขาเนี่ยได้เข้ามาแต่งงานกับสามีที่เป็นชาวดัชหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยทั้งสองท่านเลยเนี่ย ทั้งคุณพ่อทั้งสองท่านเนี่ยเป็นชาวดัชเขาก็เลยมาพบว่าอ่ะวิธีการเลี้ยงลูกนี่มันก็มีมุมมองอื่นๆด้วยนะ เขามีวิธีการอย่างไรนะคะวันนี้นีน่าก็จะมาแบ่งปันกันในส่วนของเรื่อง เด็กๆเนี่ยเขาไปทำอะไรที่โรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ชาวดัชเนี่ยเขาส่งเด็กๆไปทำอะไรที่โรงเรียนนะคะ สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนนะคะ ที่ถูกเขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้เขาก็คือบอกว่า โรงเรียนเนี่ยมีแบบ colorful classroom นะคะ ก็คือว่าห้องเรียนเนี่ยมีหลากหลายสีสันมากๆเนาะ ถ้าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของการมองเห็นเด็กเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าเด็กที่เป็นอายุเล็กๆเนี่ยอย่างแบบ ถึง 3 ปีเนี่ยยังไม่เกิน 3 ปีเนี่ยเรื่องพัฒนาการการมองเห็นเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็สีที่เขาจะเห็นชัดมากๆ ก็คือเกี่ยวกับแบบสีสันสีสดๆเนาะ ซึ่งขนาดห้องเรียนของเขาเนี่ยก็เริ่มแหละ colorful classroom นะคะ In the shelf เนี่ย they have overflowing books นะคะ ก็คือว่าในมีชั้นหนังสืออยู่ในห้องนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยหนังสือเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นหนังสือแบบสนุกสนานนะ เป็นหนังสือสำหรับเด็ก เป็นหนังสือแบบหนังสือภาพอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มี art supply นะคะ art supply เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆ พวกอุปกรณ์ DIY อย่างเช่น ลูกปัดนะคะกรรไกรกาวเทปกระดาษอะไรเหล่านี้ที่เขาจะสามารถนำมาประดิษฐ์ได้เนาะ art supply building block ก็คือพวก ตัวต่อที่เด็กๆจะสามารถทำเป็นรูปบ้านแล้วก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนมุมมองไปมา ถ้าใครได้ศึกษาเรื่องพัฒนาการ EF ก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย ไอ้ building block เนี่ยเขาเอาไว้ฝึกสมองส่วนหน้าการเปลี่ยนมุมมองการยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆนะคะ Play-Doh Play-Doh ก็คือ ถ้าเรามองเผินๆอาจจะมองไม่ออกว่า เอ๊ะเขาเล่นทำไมใช่ไหมคะ Play-Doh เนี่ยมันจะฝึกเกี่ยวกับเรื่องนิ้วมือใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่อง sensory ต่างๆ ซึ่งมันก็เหมาะมากๆเลยกับเด็กที่อายุวัยประมาณ 2-3 ปีเนาะ Duplo Duplo ก็จะเป็นพวกคล้ายๆกับเลโก้แต่ว่าจะเป็นเลโก้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ Toy ก็พวกของเล่นนะคะ Dollhouse นะคะ Dollhouse เนี่ย เป็นของเล่นแบบคล้ายๆคล้ายๆตุ๊กตาที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอการเล่น Dollhouse เนี่ยมันสามารถฝึกการเล่นบทบาทสมมุติก็คือ เด็กๆก็จะจินตนาการว่าวันนี้คุณแม่เดินไปตลาดเนี่ยเขาไปหยิบผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหยิบโต๊ะมาย้ายไปตรงนี้เขากำลังจะเดินไปนอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาการในเรื่องของภาษา เพราะว่าเขาจะต้องดึงคำศัพท์ออกมาเพื่อที่จะใช้ในการเล่นบทบาทสมมุติในพวก dollhouse พวกนี้นะคะ Play corner ก็คือมุมไว้สำหรับเล่นเลย เขาก็โฟกัสกับการเล่นนะคะ แล้วก็ complete kitchen ก็คือมีครัวให้เด็กๆได้ไปทำอาหารกัน A shop and a rack of dress up clothes ก็คือว่า มีแบบที่ที่เอาไว้สำหรับ ชุดต่างๆ ให้เด็กๆเขาได้แบบเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวละครนั้นนี้นะคะ เขาก็จะได้เรียนรู้กับพวกบทบาทสมมุติเนาะได้เรื่องภาษาเหมือนที่นี้ได้กล่าวไปนะคะ แล้วก็ได้เรื่องของบทบาททางสังคมด้วย สมมติเขามีชุดแบบตำรวจหรือตำรวจชุดพยาบาลอะไรเงี้ยเด็กๆเขาก็จะได้เรียนรู้ว่า เออเนี่ย แบบนี้นะตำรวจอันนี้ตำรวจมีหน้าที่อะไรจับผู้ร้ายอะไรอย่างงี้พยาบาลมีหน้าที่อะไรช่วยคุณหมอรักษาคนไข้อะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะได้ ขอโทษค่ะ เขาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสังคมเหล่านี้ด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเรามองเผินๆอาจจะไม่รู้นะว่าของเล่นเหล่านี้มันส่งเสริมพัฒนาการเนาะ แต่ว่าถ้าหากเราได้มีความรู้จริงๆอะของเล่นเหล่านี้ที่เขาถูกเซตขึ้นมาเป็น environment ที่ดูน่าสนุกเหล่านี้นะคะ มันส่งเสริมพัฒนาการโดยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังพูดต่ออีกนะคะว่า in the middle of the classroom นะคะ teacher ก็กำลังทำ mimicking นะคะ แล้วก็ทำ gesture with the music ก็คือเหมือนกับว่าเขากำลังทำท่าต่างๆ ประกอบเสียงเพลงเนาะ เล่นเล่นประกอบเสียงเพลงขยับร่างกาย แต่ก็มีเด็กนะคะ บางคนที่รู้สึก bored และแบบเบื่อ แล้วก็ไม่อินกับสิ่งที่คุณครูทำ สิ่งที่เด็กสองคนนั้นทำนะคะ ก็คือเด็กเนี่ย กลิ้งกับพื้นนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็ไม่ได้ pay attention to the teacher ใช่ไหมคะ ถ้าหากเรามองในบางมุมมองเนี่ย ก็อาจจะมองว่า เฮ้ย เด็กๆเนี่ยไม่ให้ความเคารพคุณครูหรือเปล่า เด็กๆไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่า ถ้าทำแบบนี้แล้วเขาจะไปเข้าโรงเรียนดีๆได้หรอ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าอยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าการที่คุณครูเขาอนุญาตให้เด็กๆเนี่ย play around แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ support พัฒนาการหนึ่งของเด็กๆ ก็คือการเล่นอย่างเป็นอิสระ ซึ่งการเล่นอย่างเป็นอิสระเนี่ย ก็จะส่งเสริมพวก self confidence หรือความ มั่นใจในตัวเอง ความแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ นี่นะก็จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ว่า ในช่วง 2-3 ปีเนาะในพัฒนาการของคุณอีริก อีริกสันนะคะ เขาก็ได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าเราเนี่ยอยากได้เด็กๆที่มีความ มั่นใจในตัวเอง มี self confidence หรือว่ามี autonomy เนี่ยมีความเป็นตัวตนนะคะ การที่เราให้เขาได้เล่นอย่างเป็นอิสระ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็คือกลิ้งไปรอบๆเป็นอิสระใช่ไหม หรือว่าจะเล่นแต่งตัวนี่มันก็อิสระของเขา จะเล่นบทบาทสมมุติก็เป็นอิสระของเขา หรือว่าจะ Play-Doh จะปั้นอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนกำหนดเป้าหมายของเขาเอง แล้วเขาก็เล่นอิสระของเขาเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะสร้าง self confidence ให้กับเด็กๆได้อย่างดีเลยทีเดียว รวมถึงการที่เขามีพวก clay ต่างๆใช่ไหมคะ มันก็จะสนับสนุนพวก sensory หรือว่ากล้ามเนื้อเล็กใช่ไหม บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลนะคะ ว่าเด็กบางคนทำไมถึงจับปากกาเขียนหนังสือไม่ได้ในวัยที่แบบประถมหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของความสามารถในการจับปากกาเลยเนี่ยก็คือการใช้กล้ามเนื้อ3นิ้ว ใช่ไหมคะ ซึ่ง ถ้าเด็กไม่ได้ถูกพัฒนากล้ามเนื้อมาอย่างดีเนี่ยเด็กเขาจะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ได้ บางคนเขียนแล้วก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ ซึ่ง ถ้าเขาได้ฝึกในการปั้นดินมาก่อนเนี่ยขยำขยำดินเนี่ยกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาจะแข็งแรง แล้วเขาจะไม่ได้แข็งแรงแค่3นิ้วด้วย เขาก็จะแข็งแรง10นิ้วของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นเด็กเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถเขียนหนังสือได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเขาได้ถูกพัฒนามาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็ยังอยู่ในช่วงของ preschool เหมือนกันก็คือ 3-6 ปี ซึ่งความต้องการของพัฒนาการในวัยนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่มีความ initiative หรือว่ามีความคิดริเริ่มนะคะ เวลาที่เจอปัญหาแล้วก็เฮ้ยฉันจะแก้ปัญหายังไงดีนะ เฮ้ยฉันจะสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ยังไงดี อยากให้เด็กเป็นคนที่แบบคิดแก้ปัญหาเองอะไรแบบนี้นะคะ การที่เราเนี่ยฝึกให้เด็กๆเนี่ย ได้คิดในการประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างเมื่อกี้ในหนังสือก็ได้พูดถึงเรื่องของมุมเขาเรียกอะไรนะ มุม art supply ใช่ไหมคะ ก็คือศิลปะประดิษฐ์เนี่ยเด็กๆเขาก็จะได้คิดว่าเอ๊ะฉันจะประดิษฐ์กังหัน ฉันจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ฉันจะใช้ ลวดดีไหมหรือฉันจะใช้ ไม้ดีหรืออะไรที่จะทำมาประดิษฐ์เนี่ยเขาก็จะได้คิดริเริ่มจากกิจกรรมการเล่นเมื่อกี้นะคะ ซึ่ง วัยนี้ก็เป็นวัยที่เขาสามารถแบบเล่นอะไรเริ่มแบบสร้างอะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง สิ่งที่น่าอยากจะบอกนะคะกับ คลิปวิดีโอนี้กับไลฟ์นี้นะคะ ก็คือว่า ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนักเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่นในลักษณะที่มันส่งเสริมพัฒนาการในแบบนี้เนาะเราอาจจะไม่สามารถคาดหวังให้โรงเรียนเนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนชาวดัชในหนังสือได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือว่าในช่วงเวลาที่เด็กๆเนี่ยเลิกเรียนกลับบ้านมาแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็สามารถแทรกเอากิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ที่นีน่าได้กล่าวไป เข้าไปให้เด็กๆเนี่ยได้เล่น ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lego Play-Doh Art Supply อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ที่บ้านได้ แล้วก็สภาพแวดล้อมแบบนี้ก็จะช่วยพัฒนาการของเด็กๆ ให้เขาได้มีความเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็มีความคิดริเริ่มได้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นีน่าก็มีเท่านี้นะคะที่ตอนนี้เห็น มีผู้ชมอยู่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ